ความในใจของควานท่านหนึ่ง อยากให้ฟังในสถานการณ์ที่เราเห็นคนเลี้ยงช้างทะเลาะกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
จริงๆคนเลี้ยงช้างไม่ทะเลาะกันนะ
อ่า
กองเชียร์ต่างหากที่ทะเลาะกันเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ใช้ Facebook ชื่อพลายดัมโบ FC ดัมโบ เขาเป็นควานช้าง
อืม
เนี่ยนะ เลี้ยงช้าง ใส่เสื้อกะเหรี่ยงอยู่เนี่ยพูดเนี่ยรู้เลยว่าเป็นกะเหรี่ยง
ค่ะ
สำเนียงเหมือนลูกศิษย์ฉันเลย
อืม
<laughs> ลูกศิษย์พี่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับสู้ชีวิตมากคนเหล่านี้นะครับแล้วเวลารักอะไรรักจริงรักจัง
<laughs> ค่ะ
คุณควานคนนี้แกรักช้างจริงมากเลยแล้วแกก็ดูแลระหว่างแกพูดไปด้วยแกก็หยอกเอินกับไอ้เจ้าช้างตัวเนี้ย
อืม สนิทกันนะเนาะ
สนิทมากเลยนะครับแกเป็นควานช้างของปางช้างอยู่ที่ตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงครับ แสดงความคิดเห็นว่าการเลี้ยงช้างต้องมีควานดูแล1คนต่อช้าง1เชือก และการขังช้างในคอกไม่ใช่อิสระหรือความสุขของช้าง มันไม่ต่างจากช้างติดคุกหรอก ถูกกักขัง
อืม
โดยบอกว่าผมในนามควานช้างคนหนึ่งที่จะออกมาพูดบ้างนะครับ ในความเป็นจริงช้างทุกปางควานต้องมีช้างเลี้ยง1คนต่อ1เชือก และในช่วงที่น้ำมา ตั้งแต่วันที่2ที่3แล้วทำไมช้างคุณไม่เอาออกมาล่ะครับ
อืม
ทุกคนรู้กันหมดว่าน้ำมาหน่วยงานต่างๆก็แจ้งแล้ว แต่ทำไมคุณไม่ฟังและควานของคุณอยู่ไหนหมด อย่างเช่นปางแต่ละปางที่เอาช้างหนีน้ำได้เขาเอาช้างออกตั้งแต่แจ้งเตือนว่าน้ำจะมาแล้ว แต่ทำไมคุณไม่เอาช้างดุ ช้างอีก 7-8 เชือกที่ดุดุเอาออกมาก่อนล่ะ ผมรู้ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเยอะ แต่เจ้าหน้าที่หรือพนักงานของคุณคุณบอกว่าเยอะไม่ใช่เหรอครับ ที่จริงทุกคนน่าจะรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับ แต่คุณไม่ยอมที่จะย้ายช้างเหล่านี้ออกเอง ก่อนที่น้ำจะมาถึง เวลามีพอที่จะย้ายช้างออกได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ย้ายเอง คุณจะไปโทษแต่คนอื่นไม่ได้ ต้องโทษตัวเองบ้าง ที่เราไปช่วยเพราะเรารักช้าง แต่พอคุณออกมาพูดแบบนี้ควานช้างเอกชนแบบพวกผมเนี่ยโคตรเสียความรู้สึก ช้างทุกปางมีช้างดุดุทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ทำไมเขาเอาออกและหนีน้ำได้ ในเมื่อก็เป็นช้างดุเหมือนกัน การที่พวกผมใช้ มีดใช้โซ่ใช้ตะขอเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเราจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับช้างนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและนักท่องเที่ยว เราจึงต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะครับ ปางผมที่พวกคุณบอกว่าใช้โซ่ใช้ตะขอเป็นการทารุณสัตว์เนี่ย คุณลองเข้ามาดูในเพจผมนะครับ ช้างที่ผมดูแลอยู่ ได้เดินเล่น ได้เดินออกกำลังกาย ได้เดินในป่า ได้หาอาหารการกินอย่างเป็นอิสระ ปล่อยให้ช้างหากินในป่าบ้างนี่แหละความสุขของช้างไม่ใช่อยู่แต่ในคอก ถ้าเป็นคุณมีคนขังคุณไว้แต่ในห้องสัก
อืม
2-3 วันคุณอยู่ได้ไหมไหวไหม แน่นอนทุกคนอยู่ไม่ไหวหรอกครับ แล้วช้างที่อยู่แต่ในคอก คุณลองคิดดูบ้างไหมว่าช้างจะมีความสุขไหม ไม่ต่างอะไรจากคนที่ติดคุกตลอดชีวิตเลยนะครับคิดครับคิดแล้วสำนึกบ้างนะครับ
อืม
ขอสรุปอย่างนี้เลยนะเรื่องช้าง
ค่ะ
ปางอื่นๆที่เขาออกมาพูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาต้องการเล่นงานคุณป้าแสงเดือนแสงจันทร์อะไรนี่
ค่ะ
เขาเสียใจที่มีช้างตายไป2 ตัว
อืม
ช้างล้มไป2 เชือก สำหรับคนเลี้ยงช้างแล้วหัวใจมันบีบ แล้วเขารู้ด้วยว่าทำไมถึงช่วยไม่ได้ ช้างจำนวนหนึ่ง เป็นช้างป่วย
ค่ะ
เป็นช้างแก่
พิการ
แล้วก็ติดอยู่ในคอก
ค่ะ
คอกที่ประตูไม่เปิด
อืม
ช้างออกจากคอกไม่ได้เธอว่ายน้ำดิ้นรนอยู่ในคอก
อืม
แล้วพอหลุดออกมาได้คนเข้าถึงตัวไม่ได้
เพราะว่าสัญชาตญาณน่ะเขารู้ว่ามันจะมีอันตรายเกิดขึ้นเขาก็ป้องกันตัวเอง
แล้วเป็นช้างที่ไม่ถูกฝึกไงเป็นช้างที่ถูกเลี้ยงในระบบโรแมนติกของคุณป้าไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเกิดวิกฤตคนเข้าไปถึงตัวไม่ได้เลยแทบจะฟาดคนตายอ่ะ
อืม
การช่วยเหลือมันจึงทุลักทุเลและยากลำบากมาก ช้างบางเชือกของป้าเนี่ยแทบจะคว่ำเรือที่เข้าไปช่วยเอานะ
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะอันนี้ไม่ใช่ข้อกล่าวหานะ
ข้อเท็จจริง นี่คือคนที่อยู่หน้างานเขาสะท้อนเพื่อจะบอกว่าทัศนคติของป้าคือปัญหาของช้าง
อืมอืม
ฟังให้ดีนะ ทัศนคติของป้ากลายเป็นปัญหาของช้าง ช้างที่แทนที่ควานจากปางอื่นจะเข้าถึงตัวและช่วยได้โดยง่ายปลอดภัยไม่ต้องตาย ก็ต้องตาย เพราะระบบที่ป้าเลี้ยงอย่างโรแมนติกและป้าใช้ความโรแมนติกนี้ไปด้อยค่าปางอื่นๆว่าโหดร้ายทารุณบาบาเรียนป่าเถื่อน ช้างป่าเถื่อนพวกนั้นรอดหมดเลยนะครับ ช้างโรแมนติกของป้าในวันที่ช้างติดอยู่ในกรงและน้ำท่วมเลยคอมาเนี่ยช้างต้องตะเกียกตะกายแต่ถูกขังอยู่ในกรงนั้นเนี่ยในคอกนั้นเนี่ย
อืม อืม
ป้าอยู่ไหนอะ ควานที่ป้าบอกว่ามีอยู่ที่ไหนอะ กุญแจคอกอยู่ที่ไหนอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือช้างไม่มีโอกาสจะช่วยเหลือตัวเองเลย ถ้าประตูมันเปิดได้ช้างออกมาได้เขาออกจากคอกนั้น เขาไปต่อได้นะ เนี่ยครับมันเป็นเวลาที่สังคมต้องรับฟังและเปลี่ยนทัศนคติ อย่าไปมองว่าขอสับว่าโซ่คือพันธนาการ อย่าสุดโต่ง มันจึงมีคำว่าปางช้างสุดโต่งไง
อืม
การที่ปางอื่นเขาใช้โซ่ใช้ขอสับไม่ได้แปลว่าทุกวันกูทรมานช้างเล่นโซ่แส้กุญแจมือไม่ใช่ แต่คนก็ต้องปลอดภัย
อืม
นักท่องเที่ยวก็ต้องปลอดภัยช้างก็ต้องฟังคำสั่งได้และตอบรับการมีควานประจำตัว ในยามปกติคุณไม่เห็นประโยชน์มันหรอกแต่วิกฤตที่เกิดขึ้นนี้มันคือตัวพิสูจน์และน้องพิมพ์
อืม ใช่
ว่าช้างที่มีควานประจำตัวและไว้ใจกันและยอมให้เข้าถึงตัวได้ทำให้เขารอด
ถูก
ในขณะที่ช้างโรแมนติกมีอยู่ตัวหนึ่งนะคุณพัฒเนี่ย คุณพัฒที่ตอนนี้เป็นนายกอะไรสักอย่างหนึ่งของช้างเนี่ย บอกเลยว่าเข้าใกล้ไม่ได้เลยดุมากเลย
เขาดุมาก
แล้วเข้าใจว่าเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวในคอกมาไม่น้อยกว่า10 กว่าปี เขาจึงไม่ไว้ใจคนเลย และการไม่ถูกฝึกให้ไว้ใจคนเนี่ย ทำให้เขาไม่รอด แล้วคนก็เกือบไม่รอดไปด้วย
อืม
ประเด็นตอนนี้มันเหลือแค่นี้เท่านั้นเองท่านผู้ชม ไม่มีใครอยากไปรบรากับป้าแสงเดือนแสงจันทร์อะไรของคุณหรอก เขาพูดเพื่อช้างกัน แล้วเขาพูดว่าหน้างานเขาเจออะไร
อืม
และสิ่งที่เขาเจอมันมีผลทำให้ช้างสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ไอ้ที่รอดมาไม่ได้แปลว่าจะรอดในระยะยาวนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าไอ้ที่ตะเกียกตะกายอยู่ในคอกนั่นนะแล้วกว่าจะช่วยออกมาได้บางตัวตอนนี้กระดิกได้แค่หูกับหางเท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าว่ายน้ำอยู่นานมากเพื่อจะพยุงตัวเองไม่ให้จมน้ำตาย
อืม
ติดอยู่ในคอกกั้นนะ
อืม
เขาเข้าใจว่ามันเป็นตะคริวก็ไปทั้งร่างกายแล้วนะ
ค่ะ
และไม่รู้ว่าระยะยาวมีผลต่อช้างเชือกนั้นๆอย่างไร
อืม
มันจึงเป็นเวลาที่กองเชียร์จะต้องฟังความรู้ในเชิงวิชาการ ฟังประสบการณ์ของผู้เลี้ยงช้างอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เล่นกับสื่อเก่งเท่าคุณป้า อาจจะไม่ได้ระดมทุนได้เก่งเท่าคุณป้า
และได้รับเงินบริจาคเยอะเท่าคุณป้าด้วยอันนี้พูดกันตามตรงนะ
ครับ ฟังด้วยหัวใจที่เอาช้างเป็นตัวตั้งอย่าเอาคนเป็นตัวตั้งแล้วเลือกว่ากูจะอยู่ทีมไหน
เออ
และขอร้องเลยนะครับ แม้ป้าแกจะนิยมสีส้มอย่าเอาเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้
อืม อืมอืม
เรากำลังพูดถึงสวัสดิภาพของช้างและคุณภาพชีวิตของช้างที่เป็นผลจากทัศนคติของผู้เลี้ยงและการเลือกวิธีเลี้ยง คุยกันที่ตรงนี้ อย่าเอาการเมืองมาปนเปื้อนจนอคติทำให้เรากลายเป็นคนอยุติธรรม
แล้วก็มีเรื่องของการฝังซากช้างอ่ะทั้งสองเชือกที่ล้มด้วย ทัศนคติแกก็มีปัญหา
คือจริงไหมป้าต้องตอบ ว่าป้าหน่วงเหนี่ยวเวลารอที่ป้าจะได้มาถ่ายรูปกับช้าง
หนึ่ง
ร้องไห้อยู่ข้างศพช้างป้าต้องการซีนนี้จริงหรือไม่จนในที่สุดทีมอื่นก็ต้องถอนตัวออกไป
และสองจริงไหมที่จะฝังใกล้กับแหล่งแม่น้ำโดยอ้างว่าอยากให้เขาได้อยู่ที่บ้านของเขาแล้วเดี๋ยวจะสร้างเป็นอนุสรณ์สถานอะไรก็ว่ากันไปแต่ทีเนี้ย
โปรเจกต์มาเลยนะคะ
จะสร้างไปไม่มีใครว่าหรอกป้าแต่ประเด็นสำคัญคือการไปฝังใกล้แม่น้ำเนี่ยจะมั่นใจได้อย่างไรขุดลึกพอไหมเมตรครึ่งไม่พอนะคะจะขุดเมตรครึ่งแล้วถ้าเกิดมีสถานการณ์แบบนี้อีกล่ะน้ำท่วมน้ำมาแล้วซากช้างของป้าเนี่ยที่ฝังกลบเอาไว้อะ
มันเน่าอยู่ใต้ดินนะฮะ
มันเน่ามันมีเชื้อโรคแล้วมันลงไปแหล่งน้ำเนี่ยป้าไม่คิดถึงสัตว์ตัวอื่นไม่คิดถึงคนอื่นๆอีกหรอนี่คือ
คนอื่นๆ
mindset ที่มีปัญหา
คือป้าจะเล่นดราม่าอย่างเดียวไม่ได้อะป้าจะทำแต่ฉากโรแมนติกไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ คนที่เขาเตือนเนี่ยเป็นสัตวแพทย์ทั้งนั้น
ครับ
ฟังด้วยฟังด้วยใจงดอคติอะค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตั้งทีมว่าฉันเชื่อป้าฉันคือกูไม่ได้เชื่อใครกูเชื่อตัวข้อมูล
ไม่ต้อง กูไม่ได้อยู่ทีมใคร กูไม่ได้อยู่ทีมใครจ้า
คือกูไม่รู้จักใครเลยสักคนหนึ่งแต่ข้อมูลมันมีเหตุมีผลอยู่ในตัว
คือเอาตัวพิมพ์ก็ได้นะคือพิมพ์แบบไม่ค่อยได้อินกับเรื่องสัตว์เลี้ยงอะไรเท่าไหร่แต่ถามว่าเห็นน้องล้มอะเฮ้ยคือใจเรามันใจมันหายอะพี่จะคนสัตว์จะคนหรือสัตว์เนี่ยทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน
ครับ ใช่
แต่ทีเนี้ยยิ่งพอมาฟังว่าเพราะวิธีคิดจึงทำให้ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่อยากโทษนะแต่ว่ามันต้องไปสืบสาวว่าอ้าวทำไม ปางอื่นรอดหมดหมายถึงปางช้างอื่นเนี่ยช้างรอดหมด
แล้วตอนนี้นะข้อมูลของคนที่ไปช่วยเนี่ย
ทำไม เยอะมาก
สะท้อนปัญหาออกมาเยอะมาก
สะท้อนทัศนคตินะคะ
แล้วไม่ได้สะท้อนปัญหาเพื่อจะโจมตีป้านะสะท้อนปัญหาว่าเราอยากช่วยช้างเหล่านี้ให้ได้แต่เพราะอันนี้อันนี้อันเนี้ยจึงช่วยแทบไม่ทันนะ
ดูดิ ไม่แล้วประเด็นสำคัญคือต่อไปถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอ่ะ
ขึ้นอีกอ่ะ
จะต้องสูญเสียช้างอีกไหมอ่ะเพราะทัศนคติแบบนี้
ไม่เป็นไรสูญเสียก็บริจาคกันมาสิคะ
ไม่ได้ไงแล้ว
คุณไม่เห็นความเศร้าโศกของดิฉันหรอคะ
แต่คุณป้องกันไม่ให้ช้างล้มได้
สัตว์เหล่านี้เหมือนครอบครัวของดิฉันนะคะ
คุณป้องกันคนในครอบครัวไม่ให้สูญเสียได้
ตายแล้ว
แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด
คำพูดนี้ฟาดมากเลยค่ะน้องคะ
คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิดคุณจะเล่นแต่ดราม่าเล่นแต่โรแมนติซึมนะ
ถ้าเขาคือครอบครัวของคุณคุณดูแลเขาได้เท่านี้เหรอครับ
สุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไร
คุณดูแลเขาให้เท่ากับที่คุณดูแลเงินบริจาคได้ไหมครับ เนี่ยฉันปากร้ายแล้ว
ฉันก็ด้วยแหละ
นะ เรื่องนี้ให้จบกันที่ตรงนี้นะสังคมไม่ต้องตั้งทีมชักเขย่อ
อืม อืม
สังคมจงพุ่งไปที่ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลในเชิงวิชาการ มันอธิบายได้ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องอยู่ทีมไหนทั้งนั้นนะ
อืม
เอาช้างเป็นตัวตั้งเถอะครับ ช่วยช้างกันเถอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วยแค่ให้รอดจากน้ำท่วมรอบนี้นะ หลังจากนี้
อืม
ถ้าทัศนคติของผู้เลี้ยงยังเป็นปัญหา ช้างเหล่านั้นจะต้องเผชิญกับอะไรต่อไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ผ่านเรื่องนี้ไป
อ่ะ